สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องกล้วยหอมอีกแล้วค่ะแม่ๆ ค่ะ วันนี้พาเจ้าของช่องมารายงานตัวอย่างเป็นทางการค่ะ หนูชื่ออะไรคะ บอกแม่ๆ ก่อน หนูชื่ออะไร หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ มาบอกแม่ๆ ก่อนเร็ว หนูชื่อเด็กหญิงกล้วยหอมค่ะแม่ มาแล้วค่ะ พาเพื่อนมารายงานตัวด้วยค่ะ อันนี้เจ้าของช่องมาเองเลยนะคะแม่คะ หนูชื่ออะไร บอกแม่ๆ ก่อนเร็ว บอกเอง บอกเอง หนูชื่อเด็กหญิงอะไรลูก <laughs> เต้นก่อนค่ะแม่ เต้นก่อน เดี๋ยวบอกชื่อค่ะ ชื่อน้องกล้วยหอมค่ะ น้องกล้วยหอมลูกใครเอ่ย ลูกใคร ลูกแม่อะไรนะ ลูกแม่รักค่ะ บอกก่อนนะ น้องกล้วยหอมลูกแม่รักค่ะ ลูกแม่รักค่ะ ฝากความรักความเมตตาน้องกล้วยหอมด้วยค่ะแม่ <laughs> พาเจ้าของช่องมารายงานตัวกับแม่ๆ อย่างเป็นทางการค่ะ ดูค่ะ เพื่อนก็ไม่ห่างตัวเลยนะคะแม่ๆ ค่ะ โชว์สเต็ปก่อน วันนี้มีอะไรมาให้แม่ๆ ดูมั่งลูก วันนี้มีอะไรมาให้แม่ๆ ดูมั่ง นะ หนูเต้นท่าใหม่หรือยังนะ เต้นก่อน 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 จริง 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 ฝากติดตามหอมด้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ <laughs> กวักด้วย กวักด้วย กดติดตามหอมด้วยค่ะ ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ หนูอายุ 2 ขวบ 3 เดือนค่ะ บอกแม่ๆ ก่อนเร็ว หนูอายุ 2 ขวบ 2 ขวบ 3 เดือนค่ะ ฝากความรักความเมตตาด้วยค่ะแม่ นี่ มารายงานตัวกับแม่ๆ อย่างเป็นทางการนะคะ เด็กน้อยวัย 2 ขวบ 3 เดือนค่ะแม่ ช่างคุยช่างเจรจาค่ะ เอ๊ะ มีอะไรมาโชว์อีก คุณแม่อยากให้หอมทำอะไร คอมเมนต์บอกหอมได้นะคะ <laughs> เอากวักด้วย กวักด้วย ไหนอ้อนๆ ไหนอ้อนๆ อ้อนๆ ไหน อ้อนๆ ค่ะ ไหนมือด้วย มือด้วยลูก มือด้วย ค่ะ อ้อนๆ แม่ๆ นะคะ ค่ะ